ตอนนี้เรากินข้าวอยู่นะคะตำหลวงพระบาง มีส้มตำหลวงพระบางตำกระท้อนน้ำปู ก็อยู่ที่ร้านหัวโก่งค่ะ หัวโก่ง แม่บอกว่าหัวโก่ง
หัวโกง
หัวกู
ขัว ขัวโกง
ไม่ใช่หัว
ขัว
หัว เห็นไหมแม่บอกว่าหัวสะพาน
ขัวแปลว่า
เออเหมือนคนกรุงเทพแม่
ขัวขอไข่
หัวเอ้าเหรอ
ขัว
หัวสะพาน
ขัวเหรอคะขัว
ร้านอะไรนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรนะ
ร้านขัวโก่ง
เออ
เออ
ไข่แดง
โอ้ย
อุ้ย นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ตำกระท้อน
ตำกระท้อน
อ๋อ
ใส่น้ำปู
ต่ำมาต้องต่ำมาต้องครับ
ฝนกำลังจะตกนะคะ เราอยู่ตรงร้านขัวโก่งค่ะ ซึ่งตอนนี้ถ้าคุณมาในช่วงเดือนสิงหาคม คุณจะลายล้อมไปด้วยทุ่งนาที่เขียวขจีนะคะ
ไม่ทำงาน
อันนี้คืออะโวคาโดครับเราทำไมเราถึงได้กินครับ
มันร่วงลงมา
เพราะมันร่วงลงมาแล้วเราทำผลอยู่ตรงนี้ครับ
มันร่วงลงมาแม่เลยเอามาให้
เพื่อนๆคะที่นี่คือที่พักที่ชื่อว่าศักศิลาค่ะอำเภอปัวสวยมาก
จะชวนไปไหนเราไม่เคย say no ลุยทุกที่ไปกับพัชชาไทย
อยู่ดีๆนะลูก หากุญแจเจอเป้า
ยังไม่ได้เลย
แล้วเข้าได้เลยใช่ไหมคะ ต้องไป reception ก่อน
บาเบีย
อ๋อ
อ๋อเป็นระเบียงก่อน
อ๋อต้องไป โอเค
บาเบีย
เขาเรียกบาเบีย
อ๋อ
ไม่งั้นเราจะ
มีดนตรีด้วยนะคะ
อ๋อ นี่ก็จะเป็นที่รับรองเขาเรียกว่าอะไรนะ บาเบีย
ใช่เป็นบาเบีย
บาเบีย
เอ้ย
นอกจากเบียร์วุ้นแล้วก็จะมีไวน์ด้วยนะคะ
นี่ตรงนี้
ว้าว
ใช่ ระวัง
ค่ะ ดูแบบว่า feel ดีมาก บาเบียค่ะเพื่อนๆชิลมาก แต่เราก็ไม่ได้ดื่มที่นี่นะคะ สรุปคือดื่มอยู่ใต้ถุนบ้านค่ะ
ไปไหนเราไม่เคย say no ลุยทุกที่ไปกับพัชชาไทย
แรงมากเลยค่ะ present ห้องน้ำนะคะ ของศักศิลา นี่ค่ะทุกคนมันสวย โดยส่วนตัวคือชอบอ่างมาก ตอนนี้เราก็จะไปที่พัก
หลังแรก
หลังแรกคือของเรา หลังที่สองคือเดอะแก๊ง เดินเป็น101เลยอ่ะ อันนี้ก็คือห้องพักของ ศักศิลานะคะ นี่ค่ะห้องนอน มีความเป็นแบบว่าลูกผู้ดีมาก อ๋อ นี่ห้องแต่งตัวเขาก็แยกกันนะคะ ห้องน้ำมี2ห้องเหรอ Rain shower ค่ะ นี่ ห้องที่สอง ห้องที่สองก็จะเป็นห้อง ถ่ายหนักนะคะ โอเค แล้วตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของพักผ่อนก่อน เดี๋ยวเราจะลองดูว่าเขาจะไปถนนคนเดินกันหรือเปล่า ห้องพักดีมากค่ะเพื่อนๆ น่านอนแบบที่สุด
จะตายรออยู่แล้วแม้ใครจะชวนไปไหนเราไม่เคย say no ลุยทุกที่ไปกับพัชชาไทย
นี่นะคะก็จะมีระเบียงด้วยค่ะ
ว่าจะไปไหนกันครับ
ถนนคนเดินจังหวัดน่านฝั่งปัว
ชื่อเขายาวจังเลยนะ
อยู่อำเภอปัวนะคะตอนนี้ ถนนคนเดินที่นี่มีของให้กินมากมายเลยค่ะ ราคาไม่แพงแถมอร่อยด้วยค่ะ ขนมนมเนยเพียบค่ะ หวานฉ่ำ ถ้าหนูกินไม่หมดแล้วแช่ตู้เย็นใช่ไหมคะ แต่ไม่แช่ไม่ได้ใช่ไหมคะ น่ากินมากค่ะ เดินครบ1รอบแล้วนะคะ เราก็ได้มาแค่ ขนมต้ม เหล่าของทอดทั้งหลายค่ะเพื่อนๆ สปอนเซอร์โดยน้องเฟิร์สสุดหล่อของเราค่ะ
กองแตกว่าเนี่ยกองรักความ
ถามว่ากินอะไร
เห็ด
นะรีวิวใหม่รีวิวใหม่
อันนี้คือคนซื้อเห็ดแล้ว
เห็ดเข็มทองทอดครับ
กับคนกินเห็ดมันร้อน
มีคางกุ้งด้วย
เอามารวมกันเหรอ เห็ดเข็มทองค่ะ
ใครซื้อให้
เฟิร์สค่ะ
นะ
กับแก้มชั้นดีครับ
ไส้กรอกเปรี้ยว
อันนี้เป็น
เหรอคะ ก็ยังจะของทอดอยู่ น้ำมันทำให้เราอ้วนพี
เท่าไหร่จ๊ะ 25 บาทค่ะ เริ่มเยอะแล้วนะคะ
อ่ะ ผลไม้ต้องมาค่ะ กินบ้างท้องจะได้ไม่ผูก
และตรงนี้ก็คือขันโตกของถนนคนเดินเส้นถนนปัวนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยเขาก็ให้ถอดรองเท้าด้วยนะคะ ตรงนี้ เป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ใหญ่มากค่ะ แต่ว่าก็อบอุ่นแล้วก็น่ารักมีดนตรีด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ตื่นยังคะ สวยนะคะวันนี้สภาพ
ตื่นมาก็สวยเลย
สวยเลยไม่ต้องทำอะไรแล้ว
เฮ้ย
อันนี้อึ้งในความสวยเปิดเลยจ้า
ก็คือ
ผัก
โอ
แกงเขียวหวานนะคะ
้ น่ากิน
แกงเขียวหวานตอนเช้านี่แบบ นี่ก็จะเป็นเครื่องข้าวต้ม ไข่สลัด ผลไม้ตามฤดูกาล ไข่ต้ม กาแฟ อาหารคนแห้ง จริงๆเมื่อเช้านี้มันมีหมอกเยอะกว่านี้มากเลย แต่ตอนนี้แดดมันมาแล้ว แต่ก็ยังเห็นอยู่แสดงว่าดอยเขาสูงมากเลยเหรอ
ใช่
อันนี้สวยมากเลยค่ะ กุหลาบสองสีในดอกเดียวกัน และนี่ก็คือใต้ถุนบ้าน เมื่อวานเราก็ปาร์ตี้กันตรงนี้แหละ กลางคืนก็จะมีแมลงเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าจะมาเที่ยวแบบธรรมชาติก็ต้อง เขาเรียกอะไร ก็จะมีความธรรมชาตินะคะ ในเรื่องของแมลงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆมันก็เป็นธรรมชาติที่อยู่คู่กันไปนะคะ และเช้านี้เราก็เดินทางกันต่อไปที่ดอยสกาดค่ะเพื่อนๆ คืออากาศเย็นสบายมาก ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนนะคะ จะชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำแบบนี้เลย
อันนี้ก็เป็นบ้านของชุมชนที่นี่นะคะ ที่เขาอยู่กัน นี่ไง อึ่งอบโอ่ง ใครบอกเรานะ ที่ให้มากินที่เนี่ย อ๋อ โอ้ วิวดีมากๆ นี่ สกาดฮิล โอเคค่ะ เราจะไปบ้านจักรพรรดิกันใช่ไหมคะ บ้านจักรพรรดิ ไปจ้า บ้านป่าเมืองเถื่อน ชื่อร้านกาแฟเขานะคะ บ้านป่าเมืองเถื่อน คือถ้ามาที่เนี่ยจะบอกว่าวิวดี ทุกร้าน ยังไงลุงหมานที่เราจะมาตั้งแต่แรกแต่ว่าเราจองไม่ทัน เราช้ามากเราจองไม่ทันเราเลยไม่ได้นอนนะคะ แต่ถึงเราจะไม่ได้นอนแต่เราก็ได้มา บ้านลุงหมาน บ้านจักรพรรดิ เราก็มาบ้านจักรพรรดิในวันฝนตก นี่ก็มีร้านกาแฟเล็กๆอยู่ข้างบนนี้ด้วยนะคะ
อันนี้มากับไกด์เหรอ
ไกด์ภูเขาครับ ไกด์ภูเขา
วันนี้เราแวดล้อมไปด้วยคนเหนือ นครสวรรค์ เชียงราย น่าน บุรีรัมย์
บุรีรัมย์อีสานครับ ไผ่ลิงอุรังอุตังเหรอพี่
ชาวแก๊งนักเที่ยวของเราน่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะ มีหลายกิจกรรมมากมายเลยค่ะ ที่ยังอยากจะทำต่อ แต่ยังทำกันไม่ครบเลยค่ะ จริงๆแค่นั่งเล่นถ่ายรูป พักผ่อนก็มีความสุขมากๆแล้วล่ะค่ะ มาถึง location สุดท้ายก่อนกลับ แวะไหว้พระกันก่อนค่ะเพื่อนๆ วัดยูท่าวังผา ที่นี่เขียวขจีมาก กว้างสุดหูสุดตาเลย ที่นี่ถ้านำรถแคมปิ้งมาถ่ายรูปคือเท่มาก ดู กว้างมาก เขียวแบบจริงใจ
สมชายเป็นคนตีกลอง สมปองเป็นน้องสมชาย
สมปองเป็นน้องสมชาย
นี่นะคะก็คือวัดยูท่าวังผาจังหวัดน่านค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นช่วง green season นะคะ สวยมากเลย ต้นข้าว แล้วก็มีพระด้วย เพราะว่าเป็นวัด วัดมีพระ พระมีวัด ทุกคน ครั้งแรกกับการเดินคันนานะคะ คือไม่คิดว่าข้าวจะเรียงตัวกันสวยขนาดนี้ ขอบคุณพี่แอนนะคะ ที่ถ่ายรูปให้สวยๆ ขอบคุณน้องเฟิร์สที่พามาวัด
วัดอะไรครับ
ขอบคุณน้องโบว่ากินตลอดเวลา ขอบคุณผู้สนับสนุนหลัก ในการเดินทางครั้งนี้ เอ้ เอ้ เอ้
เที่ยวจังหวัดน่าน 2 วัน 1 คืนของเราก็จบลงแล้วนะคะเพื่อนๆ พบกันใหม่ค่ะ บาย